สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษดาคุณค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญนะคะ รถตู้ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน ดีเซล ราคาค่ะ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ยวันนี้ลูกค้าได้ไปแล้ว ดอกเบี้ยป้ายแดงเลย บอกเลยว่าปี สิบห้า คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวัง มาดูว่าทำไมถึงไม่ผิดหวัง คุณได้เบาะใหญ่สามแถว คุณได้เบาะใหญ่สามแถว มีคอนโซลกั้น เบาะด้านหน้าเบาะหนัง คือลูกค้าเอาไปวิ่งงานบริษัทก็ได้ วิ่งทัวร์ก็ได้ วิ่งส่วนตัวก็ได้ พื้นใหม่สะอาดสะอ้าน ผ้าม่านพร้อม คันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย เบาะหนังหุ้มใหม่เลยนะเนี่ย สวยนะคะ ผ้าม่านก็เตรียมพร้อมนะคะ คันนี้คุณลูกค้าซื้อไปใช้งานต่อได้เลย แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทจัดได้ เต็ม ฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวก็ได้ อาชีพอะไรพี่ขวัญช่วงนี้รีบมาเลยนะคะ สวยค่ะน้องโอ๊ตเนื่องจากว่า body เอ่ยคอนโซลเอ่ยไม่มีช้ำ ไม่มีรอยข่วนเลยนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ ท่านผู้ชมคะ ไม่ใช่กระจกหมุนนะ นั่งได้เลยนะคะ เครื่อง confirm อีกรอบค่ะ เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบห้า นะคะ ยางใหม่ ยางใหม่แล้วนะคะ ท่านผู้ชมคะ บอกเลยว่าคันนี้คุณลูกค้าขับเลย ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดให้ดูว่าสวยมาก วันนี้เรากระชั้นชิดนิดนึงนะคะ พี่ขวัญมีมีปล่อยรถ อันนี้ อันนี้ รู้ไหมเขาเว้นช่วงไว้สำหรับใส่ของ บรรทุกใส่ของเต็มเลยนะคะ ไปที่ไปทำทัวร์ก็ได้นะคะ ลูกค้าอยากใส่ของเยอะแค่ไหนเอาไปเลยค่ะ นะคะ เจ้าของรถไม่ห่วงพื้นที่เลยทำพื้นที่ไว้เต็มเลยนะคะ เครื่องดีเซลค่ะท่านผู้ชมตัว สามพัน เบาะหัวหมอนนั่งสบาย ช่องทางเดินตามกฎหมายถูกต้อง ถ้าเป็นเบาะสามแถวนะคะ แบบนี้ถือว่าตรวจผ่านเลยนะคะ มีช่องทางเดินนะคะ มีช่องทางเดินถูกต้องทุกอย่างเลยนะคะ อันเนี้ย บอกเลยว่า ตะเข็บเอ่ยอาร์ตเอ่ยโชคเอ่ยเหมือนเดิม ไม่ต้องพูดเยอะ เราเก็บงานให้เราดูแลงานให้ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ คันนี้ ออกป้ายแดงอยู่ล้านสองแปด มาวันนี้เหลือแค่ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน โคตรคุ้ม พี่ขวัญครับผมซื้อรถตู้ป้ายแดงมาพักมาขายร้องไห้ค่ะ คุณไม่ต้องนานๆมาขายแล้วค่ะ คุณขับออกจากป้ายแดงมาล่วงไปกี่เปอร์เซ็นต์รู้ไหม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทันทีนะคะ มาต่อค่ะน้องโอ๊ต คันนี้บอกพี่ขวัญแค่อยากจะฝากบอกว่า ไม่ว่าจะเป็น body เอ่ยตัวถังเอ่ยแคสซีเอ่ยถือว่าสวยจริงๆนี่นะคะ ตัวโตโยต้านะคะจะจะคนละอย่างกับนิสสันเออร์แวนตัวโตโยต้าจะตียาวเลยนะคะตีโป่งยาว ถ้ากระแทกเนี่ยจะมีเหลี่ยมให้เห็นเลย ไม่สามารถตีคืนได้นะท่านผู้ชมค่ะถ้ามันกระแทกมาคุณไม่สามารถตีคืนได้นะ นะคะอันนี้ อันเนี้ย เป็นอาร์ตจากโรงงานเป็นการตีโป่งจากโรงงานนะคะคุณไม่สามารถมาตีกลับให้เหมือนเดิมได้ ตะเข็บอย่างเงี้ยเป็นตะ อาร์ตตัวเนี้ยสำคัญทุกอย่างเป็นการดูรถเป็นการที่เราต้องใส่ใจมันนะคะมาต่อค่ะ เลขไมล์ก็แสนสี่นะคะท่านผู้ชม เลขไมล์แสนสี่นี่ถือว่าธรรมดา ค่ะราคาแปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะวันนี้ปีสิบห้า capture หน้าจอเลยเบาะสามแถวเบาะใหญ่เบาะวีเบาะสามแถว วี ไอ พี นะคะแปดแสนสามหมื่นเก้าพันบาทดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้า ทุกอาชีพ รับทำหมด อยู่ทุกจังหวัดรับทำหมดพี่ขวัญพูดรวบรวบรวมรวมไว้แล้วกันนะคะวันนี้ลาก่อนนะคะท่านผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ